สวัสดีครับผมพบกับผมเซลล์ OSP ครับ ก็ สำหรับวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวนะฮะรถเข้าใหม่ให้กับทางร้านเรานะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับผมเป็น Toyota Revo นะฮะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถ ตอนเดียวนะครับผมไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะฮะก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาชมเราจะรับคันกันนิดนึงนะครับตากล้องตามเข้ามาครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถเดิมๆเลยนะครับเป็นเดิมๆจากศูนย์นะครับยังไม่มีการจัดทรงหรือปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับผมสำหรับไฟหน้าครับก็เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับผมตัวนี้นะ เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็ ในส่วนของล้อนะครับล้อก็จะเป็นล้อเดิมนะครับเป็นล้อกระทะนะครับล้อเดิมเลยนะครับจากศูนย์เลยคันนี้เป็นสีเทานะครับออกสีเทานะครับออกสีเทาดำนะฮะไม่ดำนะครับลูกค้าเป็นสีเทาดำนะเป็นรีโว่2017นะครับตัวนี้ โอเคครับดูรอบคันกันสักนิดหนึ่งนะฮะ สำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถที่จะเอาไว้ในการ ขนส่งนะครับผมเป็นรถตอนเดียวนะครับพื้นที่ใช้งานค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นต้าด้วยซึ่งมีความแข็งแกร่งนะครับนะไม่ว่าจะเครื่องยนต์ในการบรรทุกนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าแข็งแรงมากนะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะฮะก็ชมภายนอกกันไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าเข้าไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับว่าคันนี้ ห้องโดยสารนั้นมันมี option อะไรบ้างนะครับโอเคครับผมทีนี้เรามาชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับสำหรับ Revo ปี 2017 ตอนเดียวคันนี้นะครับผม option มันมีอะไรบ้างนะฮะสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นพวงมาลัย power แน่นอนครับผมแล้วก็ airbag คู่หน้านะครับเป็น airbag คู่หน้านะฮะสำหรับเครื่องเล่นนะครับก็อยู่ตรงนี้นะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับผม USB ได้นะครับ AUX ได้นะครับตรงนี้นะฮะหลักสำคัญเลยคือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้กดและรับวางโทรศัพท์ได้เลยนะครับตรงนี้สำหรับตรงนี้เป็นช่องเก็บสัมภาระนะครับผมเป็นทั้งหมด2ช่องนะฮะ คันนี้ก็ book service นี่อยู่ครบเลยนะครับผมนะ book service อยู่ครบเลย นะฮะ ประกันก็ยังเหลือด้วยนะครับเพราะรถปี 2017 นะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับผมเป็นแอร์ ปรับ manual นะครับนะไมล์ก็วิ่งไม่เยอะครับขับคันนี้นะเบาะเป็นเบาะหนังนะครับภายในห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างนะครับเป็นรถตอนเดียว อีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ว่าห้องโดยสารค่อนข้างกว้างสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นมือหมุนนะครับผมเป็นกระจกมือหมุนนะฮะลูกค้านะครับเป็นกระจกมือหมุนนะครับ โอเค ก็ชมภายในห้องโดยสารกันไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาลูกค้านะฮะเข้าไปชมภายใน ห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าคันนี้ ห้องเครื่องนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับโอเคครับผมภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.4 เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นระบบเบรก ABS นะฮะสำหรับเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับผมก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะฮะอีกรุ่นหนึ่งนะอีกแบรนด์หนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้ลูกค้าได้จับจองเป็นเจ้าของนะครับคันนี้เป็นรถรีโว่ปี 2017 ตอนเดียวนะครับผมราคาขายตอนนี้อยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าสนใจนะฮะอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับมาชมรถของจริงได้ที่ร้าน SP Motor Sale เรานะครับปทุมธานีนะฮะ แล้วก็ฝากนะครับช่องทางการติดต่อเอาไว้สักนิดนึงนะครับผมเผื่อลูกค้าอยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ช่องทางแรกนะฮะให้ลูกค้าเข้าไปที่ Facebook นะครับผมแล้วเข้าไปที่ค้นหาพิมพ์คำว่ารถยนต์มือสองนะฮะตามด้วย SP Motor Sale นะฮะเข้าไปกดถูกใจกดติดตามเอาไว้เพื่อรับชมโพสต์ รถเข้าใหม่ของทางร้านเราชมโปรโมชั่นดีๆของทางร้านเรานะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับทาง LINE แอดนะครับผมให้ลูกค้าไปที่แอป LINE นะฮะเข้าไปที่ค้นหาใส่แอดนำหน้านะฮะแล้วพิมพ์คำว่า SPMCAR นะฮะแอดไลน์เข้ามานะครับเพื่อติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ 0844439303 นะครับติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะแล้วฝากกดติดตามไว้ด้วยครับเข้าไปที่ช่อง YouTube Channel นะครับพิมพ์คำว่า SP Motor Sale นะฮะเข้าไปกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe เอาไว้นะครับผมเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางร้านเรานะว่าจะมีรถคันไหนเข้ามาใหม่แล้วจะมารีวิวให้ลูกค้ารับชมกันสำหรับวันนี้นะครับผมเซลล์ OSP ฮะต้องขอลาไปก่อนนะครับจบการรีวิวคลิปวิดีโอรถคันนี้ไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ